สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มาค่ะ น้องศศิภาจะพาออกกำลังกายบนดาดฟ้านะคะ <laughs> ถือโอกาสนะคะ อ่า เนื่องจากวิ่งอยู่ข้างล่างไม่เต็มที่นะคะ ขออนุญาตวิ่งข้างบน จ็อกกิ้งข้างบนหน่อยนะคะ สักสิบนาที <laughs> อ่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ ว่าจะวิ่งไหวไหม วนไปวนมา วิ่งก่อนนะคะ ก็เหนื่อยได้อยู่ เหนื่อยได้อยู่ ไปดูค่ะ ไปดูว่ามุมไหนมัน อ่า เราถ่ายทำแล้วจะได้เห็นได้ชัดกว่ากันเนาะ ลองมาอยู่มุมนี้นะคะพี่น้อง เออ มุมนี้จะชัดกว่ามุมที่แล้ว มุมที่แล้วมันย้อนแสงเนาะ อ่ะ พี่น้อง ชมไปด้วย โอ้ยบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อ่ะมาทางนี้ ก้ม ได้อยู่ได้อยู่ ข้างล่างอย่างว่าแหละมัน รถเยอะนะคะพี่น้องพอดีเลยได้ดาดฟ้านะคะพอได้ได้วิ่งจ็อกกิ้งหน่อยหนึ่งเนาะ จ็อกกิ้งต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โยคะเนาะพี่น้องเนาะ สักครู่เราไปต่อกันที่โยคะค่ะ อันนี้จะทำอาจจะเต็มที่หน่อยนึง นะคะ ไว้เจอกันค่ะ มาต่อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะมาต่อที่ สถานที่โยคะนะคะ เมื่อกี้ก็จ็อกกิ้ง จ็อกกิ้งนะคะทีนี้เราจะมาโยคะค่ะ นะคะก่อนจะโยคะค่ะเราเก็บบ้านก่อนนะคะเมื่อเช้า วิ่งจูด <laughs> วิ่งจูดเลยนะคะไปใส่บาตร มาอยู่กับเสียงนกเสียงกาเอ้ยมันมีความสุขเสียเหลือเกินนะคะคุณป้า มดน้อยหลายหลายพี่น้อง สถานนี้คือเราจะเล่นโยคะนะคะ เล่นได้ยาวๆเลยนะคะพี่น้อง นี่อุปกรณ์โยคะของเราค่ะ ปิ้ว อ่ะหมดเวลาซะแล้วในการ เล่นโยคะอ่ะขออนุญาต อยู่ในสิบนาทีก็แล้วกันค่ะพี่น้องนะคะ เอาท่าเดิมๆที่เราเล่นกันอยู่ เนาะ เออ ท่าเดิมท่าไหนก็ไม่รู้น้องสีลืมแล้ว <laughs> นะคะ เอาคอก่อนแล้วกัน ไม่ได้ตามขั้นตอน <laughs> นึกอะไรได้ก็ทำไป นะคะ ตึงมากเนี่ยสำคัญก็คือต้นคอนี่แหละค่ะ รู้สึกตึงมากเลย เหมือนเก็บกล้ามกล้ามอก เพราะเรา เราไม่คลายเราไม่คลายกล้ามเนื้อ หันหน้าทางพี่น้องก่อน เราไม่ได้คลายกล้ามเนื้อนะคะมันเก็บหน้าอก ตัวที่ทำให้เราตึง มากก็คือ ส่วนของลำคอนี่แหละค่ะ เพราะ น้องสีใช้ใช้ ส่วนคอส่วนหัวส่วนตา มันเกร็ง ในการทำงานนั่งโต๊ะคอม แล้วก็ไม่ได้ โยคะมา หลายวัน น่าจะเข้าเดือนแล้วมั้ง ก็เลยทำให้มันเส้นมันตึงมากนะคะ อืมนะคะ โอ้ย เนาะ ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวน้องศศิภาทำต่อนะคะ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้น้องศศิภาขออนุญาตอ่า ปิดคลิปลงคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวจะ ทำต่อ ในอีก อ่าชั่วโมงต่อไปนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ก็มีทั้งคลิปวิ่งจ็อกกิ้ง แล้วก็ จะเล่นโยคะนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ร้อยไม่ได้เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ก็จะทำต่อนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจน้องศศิภานะคะ น้องศศิภาก็ขออวยพรให้ท่านโชคดีปีใหม่ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย